สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก มอบหมายให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เป็นผู้แทนพระองค์ ประทานน้ำพระพุทธมนต์ในพิธี ฉลองอายุวัฒนมงคล 8 รอบ พระคณานัมธรรมเมธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย แห่งประเทศไทย เจ้าอาวาสวัดสมณานัมบริหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มอบหมายให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการ สมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้แทนพระองค์ ประทานน้ำพระพุทธมนต์ในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคล 8 รอบ พระคณานัมธรรมเมธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่อนัมนิกาย แห่งประเทศไทย เจ้าอาวาสวัดสมณานัมบริหาร และพิธีเปิดป้ายนามอาคารตินเรียนอัฐมวัตตมงคล โดยมีนายไกรยุทธหอมไกรลาศผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนามอบหมายให้นายธนพล พรหมสุวงศ์เลขานุการกรมการศาสนาเข้าร่วมในพิธี ณ อุโบสถวัดสมณานัมบริหารเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา